มาค่ะโคโค่นะคะไซส์ 34 เซนนะคะ ตัวนี้มาพร้อมช่องหลังสามารถใส่ของได้จุมากๆเลย เพราะตัวนี้ไซส์จัมโบ้นะคะ ช่องหลังของเรานะคะ ก็นี่สามารถเสียบ iPad ได้เลยนะคะ ลูกค้า นี่ลูกค้าที่แบบว่าตามหากระเป๋าที่ใส่ iPad อยากจะได้ช่องแยกต่างหากนะคะคอลเลกชันนี้บอกเลยว่าต้องมีติดบ้านไว้เลยค่ะ และได้ใช้งานจริงๆ แน่ๆเลย ดูสังเกตดูหนังเรานี่มันเป็นหนังแกะที่นุ่มมากๆเลยนะคะ หนังแกะแท้100%ไม่เคลือบและไม่ผสมนี่เปิดอ้ากว่างกดปิดล็อกปลดไปได้เลยค่ะ มาพร้อมหนังรองบ่าให้แบบนี้เลยนะ นี่สะพายขึ้นไหล่ได้ แล้วที่สำคัญรูด cross body ได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวรูดให้ชม นี่แบบนี้เลย อ่ะ นี่รูดสะพายแบบ cross body ก็ได้ด้วยนะคะ นี่ เป็นสายแบบช่องแต่สายแบบเหล็กอย่างนี้เลย นี่น่ารักน่ารักเนาะสายโซ่ อ่ะ ตัวนี้เปิดปิดบิดล็อกภายในของเรานะคะ รุ่นนี้เราแบ่งเป็น 3 ช่องนะ มีช่องแบ่งกลางให้แบบนี้ด้วยเป็นงานโลโก้แบรนด์ของโรเวล่าเลยนะ ฉะนั้นบอกเลยว่าการที่มันมีช่องแบ่งกลางอย่างเงี้ย เราสามารถเสียบ iPad ได้ช่องหนึ่งนะคะ เสียบสมุดโน้ตอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าร่มสั้น หรือว่าขวดน้ำได้อีกนะคะ แล้วที่สำคัญนี่ด้านในเราซับหนังแกะให้ด้วย ฉะนั้นบอกเลยว่าคอลเลกชันนี้ตอบโจทย์มากกับการใช้งานไม่ว่าจะสะพายขึ้นไหล่นะคะ หรือว่าอยากจะสะพาย cross body ใส่ของได้จุมากๆเลยค่ะ ลูกค้าบางท่านเบื่อแล้วสายหนังนะ อยากมาลองเล่นสายโซ่ที่สุภาพแล้วก็ดูแบบว่า casual นะคะ แล้วดูแบบแอบ luxury ด้วยความเป็นดีไซน์ของเขานะคะ บอกเลยว่าคอลเลกชันโคโค่ตัวนี้เป็นอะไรที่แอนออกแบบมาแล้วลงตัวและดีมากๆเลยค่ะตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ตามหากระเป๋าไซส์จัมโบ้บอกเลยว่าคอลเลกชันนี้ตอบโจทย์มาก นี่แล้วมาพร้อมโปรนะคะ จัดโปรลดเหลือเพียง 2,985 บาท ใช้หนังแผ่นหนังแกะเกือบ 1 แผ่น แต่ได้ราคาโปรถูกขนาดนี้บอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วนะ เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นสนใจนะ รีบกดสั่งได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะ ฟรีฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอย เนี่ยคือมันเปิดใช้งานง่ายมากเลย เปิดปิดก็แบบนี้แค่นี้เองนะคะ ตัวนี้มาพร้อมช่องหลังก็คือแบบบางทีคุยงานคุยกับลูกค้าโทรศัพท์เสร็จก็เสียบได้เลย หรือว่าจะแบบว่าบางทีคุยงาน iPad เนาะแบบไม่อยากมานั่งเปิดปิดอ่ะก็เสียบเข้าไปด้านหลังได้เลย สมุดโน้ตได้หมดเลยนะตัวนี้หรือว่าจะเป็นพวกพาสปอร์ตก็เสียบด้านหลังได้ด้วยเช่นกันใครมี plan แบบว่าไปเมืองหนาวแบบบางทีก็ต้องใส่แบบแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยอยากจะพับเก็บใส่กระเป๋าคอลเลคชันนี้ก็เป็นอีกคอลเลคชันเลยที่ตอบโจทย์มากสนใจรีบกดสั่งได้เลยนะคะไซส์อยู่ประมาณ 14 นิ้วนั่นเองคอลเลคชัน34 เซนนะคะตัวนี้นะคะนี่เลย